คุณเต้ย
จะบอกว่าจะพาไปดูวงการไอดอลเกาหลีกันหน่อยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้มีเด็กไทยนะครับหลายคนเลยที่มีความฝันรวมไปถึงหลายคนที่ก้าวเข้าไปสู่เส้นทางการเป็นไอดอลเกาหลีกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นที่รู้จักแบบทั่วโลกเลยความสำเร็จของไอดอลรุ่นพี่อย่างนิชคุณ ทู พี เอ็ม ลิซ่า แบล็คพิงค์ แบมแบม ก็อตเซเว่น มินนี่ จีไอดอลแล้วก็อีกหลายคนเลยรวมไปถึงล่าสุดน้องชิกิต้า แล้วก็แพรพริตานะครับสองสาวที่กำลังเดบิวต์ภายใต้ชื่อวง Baby Monster กับค่าย วาย จี ตามรุ่นพี่อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับก็จะเปิดตัวที่เขาเดบิวต์กันในกันยายนนี้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งสาวไทยที่ยังคงเดินหน้าทำตามความฝันในการเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีคนหนึ่งก็คือน้องนัตตี้ อาณัชญา สาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีคุณผู้ชมหลังจากที่เขาเคยเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวเมื่อปี หกสาม มาแล้วนะครับล่าสุดได้กลับมาเดบิวต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งในฐานะสาวไทยคนเดียวของวง Kiss of Life นะครับค่ายเพลง เอส ทู Entertainment ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก สี่ คน เขาก็มี เอ็ม วี เดบิวต์เปิดตัวกันไปแล้ว มีจูลี่ มีนัตตี้ มีเบล แล้วก็มีฮานุนนะฮะ ปล่อยซิงเกิลไปแล้วเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมากับเพลงที่มีชื่อว่า Chic นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเส้นทางของนัตตี้เนี่ยนะครับกับการมาเป็นหนึ่งใน member วง Kiss of Life เนี่ยเกิดจากที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลงเกาหลี แล้วก็มีความฝันอยากเป็นศิลปินเกาหลีนะครับก็เลยไปเริ่มเรียนที่วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง เอส ซี เอ Super Star College of Art นี่แหละ และนัตตี้ก็เปิดตัวครั้งแรกในรายการ Survival สิบหก เป็นการค้นหา Girl Group นะครับในนามวง Twice ในปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นบอกเลยว่ายังเดบิวต์ไม่สำเร็จ แต่เธอก็ไม่ทิ้งความฝันนะครับ ยังไปร่วมแข่งขันในรายการ Idol School ของช่อง Mnet ค้นหา Girl Group ด้วยในวงใหม่นาม โฟร์ Miss Nine นะครับซึ่งนัตตี้เนี่ยก็ไปเจอครูฝึกที่แบบโอ้โห ชื่นชอบเธอมากแล้วก็ชมตลอดเลยจนกระทั่งเข้ารอบสุดท้าย แต่ก็ยังไม่ได้เดบิวต์อีก กระทั่ง Swing Entertainment ค่ายเพลงเนี่ยเห็นความสามารถของน้องนะครับ ก็ได้จับไปเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกของค่าย แล้วก็เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในวัย สิบเก้า ปี มีเพลงที่เปิดมาคือ ไนน์ทีน นะครับ แล้วยังมีเพลงที่ สอง ชื่อว่า Teddy Bear ด้วย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็หายเงียบไปจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการเปิดตัวภายใต้สังกัด เอส ทู Entertainment แล้วก็ได้เดบิวต์อีกครั้งหนึ่งกับภายใต้วง Kiss of Life นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเส้นทางการที่จะเป็นไอดอลเกาหลี หรือว่าเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ หลายๆคนคือตั้งแต่รุ่นพี่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยมีความฝันเยอะไปเดบิวต์ไปเก็บตัวไปอยู่ในสังกัดของค่ายต่างๆนะครับ แต่กว่าจะเกิดกว่าจะเป็นที่รู้จักได้เนี่ยโหใช้เวลายาวนานเหมือนกันนะ
ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะคน
อ๋อ